ครับ
เอาผิดไปหนึ่งร้อยก็ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครับ
แต่ถ้าคุณหาซื้อตัวเนี้ยได้ทั้งหมด ตัวนี้ได้ทั้งหมด
อืม
คุณส่งมาให้ผมได้เลย
ครับ
ผมจะซื้อคุณใบละสองร้อยดีกว่า
อืมอืม
ไม่ต้องไปขายให้ใครนะครับ ซื้อขายให้ผมใบละสองร้อยผมรับซื้อนะครับ ตัวเลขนี้
เหลือ
นะครับ เลยให้
สูตรหกตัวเด้อ
นะฮะ
นะ
สี่หกตัว
เดี๋ยวจะให้ดู
อ่า เดี๋ยวมาดูสูตรหกตัวอาจารย์มีทั้งสูตรหกตัวด้วยนะ
หกตัว ทำนี่หกตัวนี่ผิดหมดเลย ผิดหมดเลย นี่ผิด
หกตัวนี้ผิดหมดเลย
งวดที่สองเออนี่งวดที่สองนี่ผิดหมดเลย
งวดที่สอง งวดที่สองผิดหมดเลยอ้าว
อืม
ผิดหมดเลย
งวดที่หนึ่งก็ผิด งวดที่สองก็ผิดอ้าว
งวดที่สองผิด งวดที่สามเนี่ย
มาดูงวดที่สาม
งวด งวดที่สามผิดหมดเลย
งวดที่สามก็ผิดอีก
อืม ก็ยังผิดอีก
ยังยังผิด
ก็ยังผิดอีกอ่า
งวดที่สี่
เนี่ยงวดที่สี่
อ่า มาดูงวดที่สี่งวดที่สี่อันนี้
งวดที่สี่ อ่างวดที่สี่ เลขเลข
เริ่มเริ่มชักจะถูกใช่ไหม
เลข เออ เริ่มถือ
เริ่มถูก
เลขที่เลขที่ใดกันนี่เด้
อืม อันนี้ก็ชักจะถูก
นี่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 อะไรลง
อันนี้ก็จะถูกงวดที่สี่นะครับ
แล้วก็มานี่นี่
งวดที่สี่ก็
นี่ นี่ก็ถูก
โอ้นี่ไล่ไล่เรียงลงมา
ก็ถูกอ่านี้
เออ
ใช่ไหมนี่นี่เดี๋ยวโทษนะนี่นี่สี่เจ็ดสองสองเจ็ดศูนย์
อ่า
เออนี่นี่อะไรมันเนี่ย
สี่เจ็ดสองสองเจ็ดศูนย์ที่จะเออ
เออนี่อะไรลงมา
วันนี้สูตรเจ็ดตัว
สุดหก
หก
หกตัวเลย
ตัว
ตัวสูตรหกตัว
อันนี้ลอตเตอรี่ออกหก
เออลอตเตอรี่
นี่
ตัวเลยไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ตอนที่ออก
ซื้อลอตเตอรี่ไว้เด้อ
สองเจ็ดศูนย์
สี่สอง
สี่เจ็ดสองสองเจ็ด
จะสี่เจ็ดสองสองเจ็ดศูนย์
เออนี่นี่
อันนี้จะที่ปูไล่มาเนี่ยโอ้เป๊ะเลยนะครับ
เออนี่ เออ
อันนี้ถ้า
นี่
ถ้าถ้าถือว่าถ้าเราซื้องวด
ต้องซื้อลอตเตอรี่
หนึ่งงวดสองงวดสาม
อืม
เออ
งวดที่สี่นี่ถือว่าได้สิบสอง
นี่
ได้
ล้าน
นี่
สิบสองล้านเลย
ทันที
นี่งวดที่สี่
อืม
เอ้ยได้หกล้าน
นี่ นี่งวดที่ห้า
อืมเนี่ยเออนี่งวดที่
งวดที่ห้า
อ่าอ่ามาดูงวด
ห้านี่อ่ะ
นี่งวดนะ
ที่ห้าอ่ามาดูงวดที่ห้าต่อ
นี่ นี่นี่ได้อะไรไป
งวดที่ห้าก็มีหนึ่งมีศูนย์มีศูนย์
หนึ่งศูนย์ศูนย์ เจ็ดแปดเจ็ด
เจ็ดแปดเจ็ดอ๋อ นี่งวดงวดที่ผ่านมานี่ใช่ไหม
นี่นี่ งวดที่ผ่านมานี่
อืม
งวดที่ผ่านมาหนึ่งศูนย์ศูนย์เจ็ดแปดเจ็ดนี่
อืม
นี่
ก็ได้อีกหกล้าน
ได้อีกหกล้านอีก
แล้วก็มาดู
อืมนะครับ
งวดที่งวดที่หก
อ่ะ มาดูงวดที่หกงวดที่หกงวดที่หก
งวดที่หก
ได้
ได้ห้า
ห้าศูนย์หนึ่ง
ศูนย์หนึ่ง
สอง
สองเจ็ด
เจ็ดสอง
สอง
เนี่ย
อ่ะ
อืม ก็
ห้าศูนย์หนึ่งสองเจ็ดสองเป๊ะ
ก็ได้อีกหกล้านอีก
ได้อีกหกล้านกำไรแล้ว
เป็นสิบแปดล้าน เออ
กำไรเรื่อยๆแล้ว
บานี้ บานี้งวดจังหน่อยมันจะเข้าหรือเปล่างวดที่เจ็ด
งวดที่จะถึงนี่อืม
งวดนี้จะเข้าหรือเปล่า
นี่งวดที่เจ็ด
เอามาดูกัน
อืมอืม
เอาท่านผู้ชมมาดูกันงวดเนี้ยอาจจะมีมีอะไร
นี่
นี่สูตรนะสูตรมีหก
เออ หก
มีหนึ่งมีศูนย์มีเก้ามีสี่มีหก
ศูนย์ อืม
นี่สิบอันนี้สิบสองล้านนี่จะเอาหกล้านดี
สิบ เอาสิบสองล้าน
ถ้าหาซื้อได้ก็ซื้อไปเลยนะหก
เออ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 
อ่านี่ครับ
เออ
แต่ว่าถ้านี่ถูกสิบสองล้านนะ ลองเสี่ยงดูคุณลองไปซื้อดูนะลองไปซื้อ
ซื้อดูครับ
แต่แต่แต่ยาย
ดูคุณอาจจะได้หกล้านก็ได้
ยายยายแล้วซื้อได้ศูนย์หนึ่งศูนย์เก้าสี่หก
โน
อ๋
บ่บ่ได้เลขหกขาดหก
แต่ถ้าหาถ้า ถ้าหาตัวนี้ได้ถ้า ถ้ามีโอกาสหาตัวนี้ได้บนแน่
บ่แน่บ่แน่ บ่แน่เออบ่แน่
บ่แน่บ่แน่อาจ
หกล้าน
เออบ่แน่
จะไม่อืม
หกล้านคุณลองเสี่ยงดูอะเดี๋ยวผมจะให้คุณดูนะครับ
เออ
อืม
อะผมจะให้ไล่ให้คุณดูเลยนะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ดู
นี่เด้นี่
สูตรครั้งที่แรกงวดหนึ่งนะครับ ก็คือ
ผิดหมดเลย
ผิดหมดนะครับ ผิดหมดนะครับ ผิดหมดไม่ต้องบรรยาย
นี่ก็บรรยายครับ
ไม่ต้องบรรยาย อะครั้งที่สองมา
ครั้งที่สองอะ
อะเดี๋ยวเดี๋ยวพูดก่อนผิด
เดี๋ยว
ชุดต่อเออพิษหมดหมดไปเท่าไหร่
หมดหมดไปเท่าไหร่ หมด อันนี้ถ้าผิดหมดถ้าซื้อลอตเตอรี่หนึ่งใบ
ก็หมดไปหนึ่งร้อยบาทครับอืม
หมดไปหนึ่งร้อยบาทนะครับหมดไปแล้วหนึ่งร้อยบาท
อืม
เอางวดที่สองมาอีก
อืมชึบ
อันนี้นี่นี่งวดที่สองอยู่นี่งวดที่สองอันนี้อันนี้งวดที่หนึ่งที่ออกแปดแปดหกแปดหกแปดแปดหกแปดเก้าห้าสี่ใช่ไหมปู่
เออเออ
ใช่
ใช่เนาะงวดงวดที่ผิดเนี่ย
ผิด เออ ผิด
งวดที่หนึ่งที่ผิด อะ
แต่แต่หวยมันออกสี่
ก็หมดไปแล้วหนึ่งใบ
หนึ่งใบ
หนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาท
ก็รัฐบาลก็บอกว่าแปดสิบแต่เราหาซื้อให้แปดสิบไม่เคยได้สักที
แปดสิบ
เดี๋ยวบ่ได้ไป
ครับ
นะครับบ่มีหรอกครับ หาซื้อแปดสิบรัฐบาลบอกว่ามีแปดสิบ
บ่
เออ
ผมไม่เชื่อเลยครับ
ครับ
ใครก็ไม่เชื่อทั้งประเทศไทยนี่ไม่มีใครเชื่อว่ามีใบแปดสิบ
อืม
ใบละสองร้อย
ครับ
เนาะ
ก็ซื้อพอแห้งเลย
ก็อะแล้วก็มาดูงวดที่สอง
อืม
งวดที่สองอาจารย์บอกว่า เหมือนกัน ผิด
พิษอีก
เหมือนกัน
เออ
งวดที่สองผ่านไปผิดเหมือนกัน แต่งวดที่สองออก
หมดไปแล้วสองร้อย
ออกสาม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 ห้าห้าเจ็ดหก
ไม่ไม่ อันนี้ไม่ใช่
สามสามห้าห้า
บ่เลข
จะทำ
เจ็ดหก
คำนวณได้เลข
อันนี้
อ๋อคำนวณได้
คำนวณได้ อืม
มันออกตัวนี้
อ๋อ มันออกตัวนี้
อืม
แต่อันนี้ก็ผิดอีก
ผิด
เนี่ยอ่าอ่าอ่าต่อไป
ผิดไปแล้วหมดไปแล้วสองร้อย
อ่าต่อไปงวดที่สามอืม
งวดที่สาม
อืม
งวดที่สามมาอีก งวดที่สามมาอีก ก็ผิดเหมือนเดิม
ผิดเหมือนเดิม
อืม
หมดไปอีกโรหนึ่ง
นะ
อืม เป็นสามร้อย
ร้อย เป็นสามร้อย
อืม
หมดไปแล้วสามร้อยเอาละทำไงในปูรับผิดชอบเขาได้ไหมเนี่ย
เออเออ
นะ ให้เขาซื้อหมดไปสามร้อยสามร้อยแล้ว
ครับ
อะมาดูงวดที่สี่กันดีกว่า
นะ อะลองอีกสักครั้งหนึ่งนะ
มา ลองดูอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ
เอออะ
บังเอิญเหลือเกิน
บังเอิญเหลือเกิน
บังเอิญ
บังเอิญเหลือเกิน
เกินเกิน
งวดที่สี่นี่
อืม
ได้มาแบบเต็มเต็มจะจะเต็มเต็มเลยนี่ครับ
อืม อืม
หกล้าน
หกล้าน
นี่
นี่
ทีนี้
ลง
เรื่องปูสมิงพรายไม่ได้แล้ว
เออเออ
ปูสมิงพรายอยู่ในความทรงจำท่านซะแล้ว
เออ
หกล้านได้มาง่ายไงวะ
หกล้านได้มาเออ
ได้มาได้ยังไง
อืม
โอ
อื้ม
ยได้มาแบบอย่างนี้คัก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 
คัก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 เออเออ
แน่แน่ๆเลยนี่ ได้มาอ่าหกล้าน
หกล้าน
โดนก็หักภาษีไป
ลง เออ
เหลืออยู่อ่าห้าล้านหน่อยๆ
เออห้าล้านหน่อย
อ่าก็มาหักค่าผิดไปสามงวดสามร้อยบาท
ๆครับ อืม
แล้วก็ซื้องวดนี้สี่ร้อยบาท
ครับ
ถือว่าได้กำไรไหม
ได้กำไรแล้วคุณจะนึกถึง
พอไม่
เออ ปู่สมิงพรายขึ้นมาทันทีได้กำไร
ได้กำไรแล้วคุณก็จะนึกถึงปูสมุนไพรทันที
ครับผม
นะครับ อ่ามาดูงวดที่ห้า
เออ แล้วก็ที่ห้าครับ
มาดูงวดที่ห้ากันนะครับมาดูงวดที่ห้าแล้วกันนะครับ
เออ
งวดที่ห้าที่ผ่านมานะครับ ก็ถือว่าถูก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 หมด
อืม
ครับก็ติ๊กไว้ที่ หนึ่งศูนย์ศูนย์เจ็ดแปดเจ็ด
เจ็ดแปด
เอ้ยพวก
ครับ
เอาละ
เอาละ
อ่าพวกที่เบิ่งกับพิจารณา
งวดนี้ก็ถูกอีก
เงินเงินที่ถูกอีก
ได้
ได้อีกหกล้าน
ได้อีกหกล้านอีก เออ
คุณตอนนี้คุณมีทุนถือแล้วสิบเอ็ดสิบเอ็ดล้าน
ขึ้นไปขึ้น เออเออเออ
โอ้โหนะครับ อันนี้เราไม่ได้โม้นะ เราไม่ได้โม้แล้วแต่ท่านจะเชื่อ อันนี้เป็นแนวทางความคิด
ครับ แนวทาง
ทาง
เออ
อ่าดูอาจจะเป็นวาไรตี้สนุกสนานของ
เด้อ
เออ
ท่านก็ได้
ครับ เออ
เนาะถ้าท่านชอบท่านก็ลองไปซื้อดู
เออ
เราไม่ได้ห้ามเพราะเงินอยู่ในกระเป๋าท่าน
เออ ถือว่าเราโคสรุปโค้งสุดท้ายก็แล้วกัน
อ่าถือว่าเราสรุปให้ท่านหมดเลยแบบ
เออเออ
โอ้สุดท้าย
จะจะมีทั้ง
จะจะเออ
มีทั้ง
ล่างบน
มีทั้งหกตัวเลยเราคิดแบบสุดยอดแล้ว
เออ เออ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 
ไม่มีใครคิดแล้วมี
เอากาแฟ
ครับ
ปู่สมิงพรายนี่แหละ
เรื่องกาแฟเอากาแฟ
อ่านะครับ
ครับครับ
อ่ามาดูงวดเนี้ย
งวดที่หก
เนี่ย งวดที่หก
อืม
คุณก็ดันไปซื้ออีกเหมือน
คำนวณ
เออ
เดิมนะครับ ดันไปซื้องวดที่หกเนี่ย
เออ
แต่ว่าสิซื้อได้หรือบ่ตอนแหละตัวหายากหายากบ่ได้ดอก
มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว นี่นะครับ มาอีกแล้วนะครับ ถูกอีก
ถูกอีก อืม
โอ้โหนะครับ ถูกอีก แต่มันหาซื้อไม่ได้นี่แหละไอ้ปัญหาคือมันหาซื้อหกตัวเลยไม่ได้
หาซื้อไม่ได้หกตัว หาซื้อยากเออ
บ่ได้ดอก
ไม่ได้ แต่มันมีสูตรหกหกตัวให้แล้ว
เออมันมีสูตรมันมี
เออเออ
มัน
สูตร
เออเออ
หาซื้อไม่ได้
มันมีสูตร
มาดันถูกไอ้นี่อีกหกล้านอีก
ถูกไอ้นี่ถูกเออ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 
คุณคิดดูว่าตอนเนี้ยคุณมีเงินอยู่ที่
คุณเป็นเงินเท่าไหร่ไม่รู้ตอนเท่าไหร่
สิบแปดล้าน
ครับ
คุณถูกมาอ่าสามงวดติดสิบแปดล้าน แล้วคุณซื้อตอนข้างหน้าตอนแรกคุณหมดไปสามร้อยเอง
ได้สามร้อยเออ
นะครับ ก็หมดไปสามร้อยอ่าแล้วเราก็มารอลุ้น
พิจารณานำเด้อรอลุ้นเด้อ
คุณคุณคุณก็มารอลุ้น
งวด
ว่ามัน
งวดนี้
ต่อไปนี่เออ
สิเข้าบ่ อืม
งวดต่อไปเนี้ยว่าความเป็นไปได้แค่ไหนมันหกงวด อันนี้คืองวดที่เจ็ด
ครับ
อันนี้งวดที่เจ็ดปูเขียนให้แล้ว อันนี้
เออ
อันนี้ปูเขียนให้แล้วมาลุ้นกันเลยเนี่ย
อืมมันสิเข้าบ่นี่
วันที่สิบหกพฤษภาคมสองห้าหกสี่นี้
สี่
โอเค
มันจะออกเลขนี้หรือเปล่า
มา เออ มันสิมาบ่
แต่แต่แน่
เป็น
เลขท้ายรางวัลที่หนึ่งออก
งวดประจำวันที่ 16 พฤษภาคม
นะ
พศ 2564 เลขที่ออก
ห้าร้อยหกสิบสี่ เลขที่ออกหกหนึ่ง
อืม
ศูนย์
อืม
เก้า
เออ
สี่
เออหกอืม
หก
โอ้โฮสิมาบ่ล่ะบาดนี้สิมา
หก หนึ่งศูนย์เก้าสี่หก
อย่างขี้ร้ายก็มาจักสองสามโตก็ยังดี
หกหนึ่งศูนย์เก้าสี่หก
ตึ๊ดตึ๊ด
จะเป็นไปได้ไหมรางวัลที่หนึ่งที่จะถึงนี้นะครับ โอ้โห มาดูกันเลยนะครับ มาลุ้นกัน คุณไม่หาซื้อให้ได้หกตัวเนี้ยไปซื้อให้ได้
เออ อืม
อย่างน้อยเสียไว้แค่ร้อยหนึ่ง
ครับ
เพื่อคุณจะได้หกล้าน
เออ
เพื่อ
นะ
เออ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 
ถ้าคุณได้หกล้านขึ้นมา
อันนี้ อันนี้
คุณอาจจะคิดถึง
อันนี้
คิดถึงปู่สมิงพรายก็ได้
ปู่สมุนไพรคุณอาจจะขับรถทัวร์รถไฟ เหมารถ
อัน
เหมารถแท็กซี่มาก็ได้
แท็กซี่มาก็ได้
เออ
อ่า แล้วแต่ใจคุณจะมาหา
อันอันนี้เป็นเป็น
เออ
เป็นเลขอันนั้นเด้อซื้อพวกที่ซื้อได้ก็ซื้อไว้แหน่เผื่อเนาะ
เออเพื่อ
อ่า
เผื่อบรรหาเออมันมัน
ถ้าหาซื้อได้ถ้าเห็นแล้วรีบคว้า
ถ้าฮะ
เออคันคันเห็นก็ซื้อไว้
เลยไม่ต้องกลัวเลยถ้าคุณดูคลิปนี้อยู่
ครับ
ถ้าคุณเจอเลขเนี้ย
คันเห็นก็เอาเลย
เออ
คุณส่งมาให้ผมก็ได้
เพื่อ
ผมก็จะเอา
เออ เออ
ถ้าคุณเจอเลขเนี้ยหกทั้งหกตัวเลขนี้ทั้งหกตัว
เอาคือกัน
คุณเจอปุ๊บคุณส่งมาให้ผมเลย ผมให้ใบละสองร้อย
ยาย
ครับผม
เอ
เอ
ยายยายซื้อได้ใบหนึ่ง
อ๋อ
ยายซื้อได้ใบหนึ่ง
บ่ได้ครบ
ไม่ได้ครบ
บ่ได้ครบ
ได้
อืม
บ่ได้ครบบ่ได้
มันไม่ได้ตามนี้
ไม่ได้ตาม
บ่
อ่า
นี้อืม
ได้บ่ได้
แต่มันได้อาจจะได้เลขเลขสามตัวท้ายก็ได้นะ
บ่มัน
บ่บ่ได้ห้าตัวนี่
บ่ได้หกโตโอ้ยบ่ได้เลขหกทั้งหน้านั่นแหละ
อืม อ๋อไม่ได้เลขหกตัวข้างหน้า
อ่า นี่ขาดเลยตัวตัวหน้าเป็นตัวเป็นศูนย์
ได้หนึ่ง ได้หนึ่งศูนย์เก้าสี่หกแต่ข้างหน้าได้อะไร
อืม
ศูนย์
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 ศูนย์อ๋อคุณยายได้ศูนย์ไม่ได้หก
บ่ได้หก
อืม
ยายพลาดรางวัลที่หนึ่ง
จ่ายพลาดรางวัลที่หนึ่งเออเออ
แต่ก็ไม่แน่เพราะว่า
แต่ก็ไม่แน่
เพราะว่า
เออ
กองฉลากยังไม่เฉลย
ยังไม่เฉลยเออ
นะครับ ก็ต้องรอลุ้นกองฉลากให้มันเฉลยก่อนแล้วเราก็จะรู้ว่า
เออเออเออ เดี๋ยวเราจะถ่ายไว้เออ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 
จะเป็นไปได้แค่ไหนนะครับความเป็นไปได้แค่ไหน อาจจะ
อันนี้ก็
สิบหกล้านก็ได้นะ เดี๋ยวผมต้องไปหาซื้อให้ได้นะเลขเนี้ย
อันอันนี้ก็บอก
เออ
ผมต้องหาซื้อ
บอกพวก FC ทั้งหลายในเด้อ
ครับ
อ่า
เป็นแนวทางเด้อ
เป็นแนวทางเออ
อ่า เป็นแนวทางนะครับวันนี้ก็เป็นแนวทาง
เป็นแค่เป็นแนวทาง
นี่ก็
เออมัน
เด้อ
มาเยือนปู่สมิงพราย
ย่านมันพลาดที่มันถือติดกันเนี่ย
เออ
ก็
ถ้าออกถูกแล้วมาไม่ถูกก็มา
ไอ
บ่พูด
ที่แอปนี้ได้แอป
ก็ add ไลน์เข้ามาถ้าถูกรางวัลแล้วก็มาไม่ถูกก็
เออ เออ
มา
สอบถามแอด
ชอบแอดเออ
เออ
นะครับเดี๋ยวแอดจะพามานะท่านก็เตรียมเหมาเครื่องบินมาเลยนะครับ
แอดประวัติ มาที่บ้านปู
เตรียมมาเครื่องบินมาลงนะครับแต่ก่อนจะเหมาท่านก็ต้องไปตรวจโรคโควิดก่อนนะคุณต้องได้บัตรผ่านเพื่อที่จะมาที่นี่
โควิดก่อน
เพราะว่าปู่ไม่ได้ให้เข้าง่าย ๆ นะไม่ได้ว่าจะมาแล้วจะเข้ามาหาได้ง่ายๆ
เออ เออครับ
นะครับก็ถือว่าต้องมีใบผ่านผ่านการตรวจโควิดมาแล้วนะครับก็ถือว่าสสามวันก็ต้องไปตรวจสามวันต้องไปตรวจนะครับอ่ะนะครับก็ถือว่าลองไปตรวจโควิดให้มันดีก่อนให้คุณ
ครับ เออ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  อืม
มาแล้วก็เลยให้เป็นแนวทางไปเผื่อเนาะ
ผ่านนะครับ อ่ะเป็นแนวทางงวดที่เจ็ดนี้เผื่อถ้าเป็นไปได้อาจจะมีนะครับ
อืมที่จะ
แต่ว่า
อาจจะมี
อ่าอย่างน้อยงวดที่แปดเรารอลุ้น
เราจะเน้นเน้นให้ดูอีกรอบหนึ่ง
นี่ วันเนี้ย
อ่า
เอออ่ะ
เออถ้าถ้าเป็นไปได้รอบนี้ปุ๊บมันก็
อ่ะเขียนจะตัวใหญ่ อ่ะอันนี้ล่าง
งวดที่แปดมันก็มีนะ
อันนี้ล่างอันนี้
อันนี้บน
อันนี้ล่างปูให้มาล่าง อันนี้ปูให้ล่าง อันนี้ปูให้บน
ครับ
เออไม่รู้แล้วไม่ได้ให้
อืม
ท่านก็ไม่ได้ให้ ท่านแค่คำนวณทิ้งไว้
คำนวณทิ้งไว้เออ
คำนวณ
ครับ ท่านไม่ได้ให้นะ
คำนวณทิ้งไว้
ท่านคำนวณทิ้งไว้
เดี๋ยว เขียนตัวใหญ่ๆหน่อย FC มองไม่เห็น
อ่า
FC เขา
นี่นี่ตา
เออเออเขาส่งมาบอกว่ามองไม่เห็น
ตามองไม่ค่อยเห็น
เออ
อืมขนาดตะโกนขนาดนี้ฟังเสียง
นี่ตัว
นี่
ไม่ออก
นี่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 
นี่ได้เอานี่
รางวัลหก
หกเออหนึ่งศูนย์เก้าสี่หกวันนี้ครับอืม
หกหนึ่งศูนย์เก้าสี่หกอันนี้หก
บน
รางวัลที่หนึ่งจะไปอยู่ไหนได้
อืม
ถ้าหาซื้อได้
อืม
อยู่ที่นี่แหละ
ที่นี่
นะครับ กองเฉลยรอกองเฉลยอีกไม่
คำนวณ คำนวณไว้ในนี่แหละทั้งบนทั้งล่าง
อีกสองวัน
ย่านมันบ่เขาวันนี้
ทั้งสองตัวสามตัวนี่สิว่างไว้
เออ
อ่า มันไม่เข้าก็ไม่
สิ ใส่
ไม่เป็นไร
เป็นไรเนาะก็ถือว่าก็ถือว่าเข้ามาแล้วอ่ะ
เรา
มันเข้า
เอ่อเข้า
อ่า
มาแล้วนะ
มาแล้วสามงวด
สามงวด ผิดมาแล้วสามงวด
ผิด ถ้าผิดอีกร้อยหนึ่งจะเป็นอะไรไป
ผิดผิดมา ผิดมาสามงวด
อืม
เข้ามาสามงวด
ครับ
เอาผิดไปหนึ่งร้อยก็ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรครับ
แต่ถ้าคุณหาซื้อตัวเนี้ยได้ทั้งหมด
อืม
ตัวนี้ได้ทั้งหมด คุณส่งมาให้ผมได้เลย
ครับ
ผมจะซื้อคุณใบละสองร้อยดีกว่า
อืมอืม
ไม่ต้องไปขายให้ใครนะครับ ซื้อขายให้ผมใบละสองร้อยผมรับซื้อนะครับ ตัวเลขนี้นะครับ
เผื่อ เด้มัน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 
อ่าเผื่อบ่แน่นอนเนาะอาจารย์เนาะ
อืมเป็นไปได้เลย
ของของคำนวณนี่มันเอาเอาแน่นอนบ่ได้มันถึงถึงอีหลีเด้
ความเป็นไปได้ อ่า
แต่มันโป๊ะเชะ
ถ้าเวลามันถูกมันมามันมาเลย แต่มันมา
เออมันมาเลย
แต่มันโป๊ะเชะอีหลีเอ้ยจ้ะ
แต่มันมาแล้วสามงวดไงไอ้นี่
มันมาแล้วมันมัน
สามงวดเออ
งวดที่สี่แต่มันจะมาหรือไม่มาก็อีกอย่างหนึ่ง
มาแล้ว พูดพูดถึงว่าถ้ามันมางวดนี้มันก็มีงวดที่แปดบ่ดีนะ
งวดที่แปดมา
อ่า เดี๋ยวมารอลุ้นกัน
รอลุ้น
งวดนี้จะได้หรือไม่ได้ก็แล้วแต่แต่ถ้าได้ก็อย่าลืมเรา
เออ อืม
สิบหกล้านอยู่ในใจคุณนะครับ
สิบหกล้านเออ
อยู่ในใจคุณ
ถ้าถ้าถ้างวดนี้ถูก งวดหน้าเราจะมาเอาแต่
แสดง
ชนงวดเลย
อ่าเอาไป
เออเพื่อเพื่อ FC จะได้หาซื้อเลขหกตัวได้
โอ้ยให้เตะให้เตะออกมาหกตัว
อ๋อพูดพูดถึงว่า
หมดตัวนี้ผมจะมา
นี้ผม ผมมาเลยตก
อ๋อพูดพูดถึงว่าถ้าถ้ามันออกชุดนี้
เลย
ถึงว่าสิออกสามตัวก็ก็ยังดีอยู่
ถือว่าใช้ได้อยู่
อ่า
ถือยังยังใส่ได้เออถือว่า
ก็ถือว่าใช้ได้
อืม
ใส่ได้พอพอเออพอพอได้
ถือว่าใช้ได้ไปซื้อไปซื้อไปซื้อน้ำแข็งโซดาได้
อืม
ก็ถ้ามันออกเลขหลังนี่สามตัวนี้ก็ถือว่าใช้ได้
ถือใช้ได้ครับอืม
ไปซื้อน้ำแข็งโซดาได้อยู่ อ่าลองไปดูนะเก้าสี่หกนะครับเก้าสี่หกเนาะ
อืม อืม
นะครับเก้าสี่หกนะครับ อ่าเผื่อเผื่อที่ท่านสนใจ อาจจะไปซื้ออะไรนะโซดา
โซดาเออโอเค
น้ำแข็งแล้วก็หมู
หมู เออเออเออ
สักกิโลหนึ่งก็ได้เนาะนะครับ
อันนี้เลขเน้นล่างของเออ
อ่า อันนี้เลขเน้นล่างแต่ก็อยู่ที่ท่านนะครับ อยู่ที่ท่านแล้วก็พิจารณากันเอาเองนะครับ
พิจารณา
วันนี้ก็ต้องขอบคุณปู่สมิงพรายนะครับ ที่เปิดโอกาสให้กับพวกเราได้เข้ามาอีก
อืม
ครั้งหนึ่งนะครับ ก็ขอบคุณมากครับคุณปู่ครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับ
เอออยู่ดีไม่แห้งทุกคน
อืม เออ